หนึ่งความลับนะคะที่ช่างต่อขนตาต้องรู้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ หลายท่านก็อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านช่วยชาตินะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ อาจารย์ณัฐก็เช่นกันค่ะ อยู่บ้านค่ะ เพราะว่านะคะ สถาบันยังเปิดไม่ได้นะคะ หลายท่านเปิดร้านเสริมสวยก็อาจจะเปิดได้แล้วนะคะ หลายกิจการที่ มีนโยบายผ่อนปลนก็จะเปิดกันได้แล้ว ส่วนนะคะ คลินิกศัลยกรรมความงามร้านสักพวกนี้ยังเปิดไม่ได้นะคะ ช่วงนี้เราอยู่บ้านกันนะคะ ก็วันนี้อาจารย์ณัฐ มีนะคะ ความรู้ดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ หนึ่งความลับนะคะที่ช่างต่อขนตาต้องรู้ค่ะ ความลับนั้นก็คือนะคะ ถ้าหากลูกค้านะคะเป็นคนผิวมันอ่าวิธีการสังเกตผิวมันก็คือนะคะ ทีโซนมันนะคะรูขุมขนกว้างอ่านะคะ ถ้าหากลูกค้าของคุณนะคะเป็นคนผิวมันอ่านะคะ จะต้องนะคะ จุ่มกาวให้มากกว่าปกตินิดหน่อยนะคะ เพราะว่านะคะความมันของผิวทำให้ขนตามันด้วยอ่าทำไมมันล่ะคะอาจารย์ อย่างนี้ค่ะ เวลาผิวมันนะคะรูขุมอ่ะความมันมันจะออกมาตามรูขุมขน ซึ่งนะคะมันจะไปที่ขนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนขนตา ขนที่ร่างกาย ผมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมันกว่าคนผิวแห้งด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความมันจะเป็นอริก็คือมันไม่เป็นมิตรกับกาวต่อขนตาของเรานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ลื่นและหลุดง่ายอ่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าต่อขนตาคนผิวมันกับคนผิวแห้ง ซึ่งอาจจะเป็นต่อวันเดียวกันหรือกาวขวดเดียวกันนะคะ คนผิวแห้งจะติดแน่นกว่าคนผิวมันอ่านะคะ หลายท่านอาจจะงงยังไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราได้รู้กันแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าผิวมันเราจะทากาวให้มากกว่าปกตินิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ อาจารย์ใช้คำว่านิดหน่อยนะคะ ห้ามเยอะเกินไป เพราะถ้าเยอะเกินไปก็จะทำให้เป็นปมกาวที่ขนตาลูกค้าด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะหนักเกินไป ถ้ากาวเยอะมันจะหนักเกินไปทำให้ขนตาจริงลูกค้านั้นตกอ่าซึ่งนะคะขึ้นตาขึ้นไปแล้วก็จะไม่สวยด้วยนะคะ และนะคะในหน้าร้อนนะคะ ผิวคนเรานะคะจะมันกว่าปกติอ่าบ้านเราเป็นบ้านเมืองร้อนนะคะในหน้าร้อนก็ยิ่งร้อนแล้วก็จะเหงื่อออกแล้วก็จะมันเยิ้มย่องเลยนะคะ คนที่ผิวมันอยู่แล้วก็จะยิ่งมันกว่าเดิมนะคะ ส่วนคนที่เป็นคนผิวปกติหรือผิวธรรมดานะคะ ก็จะมันกว่าปกติ เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำนะคะ เวลาต่อขนตาในช่วงหน้าร้อนนะ ให้นะคะจุ่มกาวมากกว่าปกตินิดหน่อยเช่นกันค่ะ และนี่ก็คือความรู้ดีๆนะคะ ที่เอามาแบ่งปันกันในวันนี้ค่ะ ความรู้ดีๆมีไว้แบ่งปันนะคะ หากท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามอาจารย์ณัฐได้ที่นะคะ ช่อง YouTube Channel อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์นะคะ Facebook Fanpage อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์สอนสร้างอาชีพ และ Facebook Fanpage ของสถาบันนะคะ Nutty คิ้วสามมิติค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ